ค่ะ ชื่อป๊อปนะคะ วันนี้มาจองโครงการหมู่บ้านพฤกษา สิบสาม ค่ะ กับเซลล์พี่เบนนะคะ ดูมาจาก TikTok ค่ะ ก็ชอบบ้านตรงปกตามใน TikTok เลย แล้วก็พื้นที่บริเวณบ้านแล้วก็ตกแต่งไว้สวยตามในคลิปเลย ดีค่ะ แล้วก็พี่เขาพี่เซลพาไปเลือกหลายหลังมากเลย ให้เราถูกใจตามที่แบบตั้งไว้ว่าอยากได้แบบไหนนะคะ เลือกซื้อบ้านมือสองเพราะว่าเออทำเลด้วยส่วนหนึ่งเนาะแล้วก็การตกแต่งของทางโครงการด้วยค่ะ
ก็ดูมาเยอะครับ ดูหลายๆโครงการ แต่ว่ายังไม่ชอบ ดูไปดูมาก็เออเจอ แล้วก็เออถูกใจส่งดูกัน แล้วก็ตัดสินใจก็มาดูครับ ความรู้สึกตรงนี้ผมคิดว่าออกไปตรงไหนมันสะดวกดีนะครับ มันใกล้ดี มันไม่ไกลจนเกินไป
Naphat Property
บ้านพิเศษเพื่อคนพิเศษครับ